บทที่ แปดร้อยสิบเอ็ด การกลับมาของเย่จีออยู่ งั้นพวกเราไปพร้อมกันเถอะ ฉินหลั่งกำลังจะไปนกประหลาดตัวนั้นส่ายไปส่ายมาแล้วมาที่ด้านหน้าของเขา แล้วแนบเข้าไปที่หน้าอกของเขาลูบไล้ไปมา แกก็อยากออกไปด้วยหรอ ฉินหลั่งมองนกยักษ์ประหลาดอย่างแปลกใจ นกยักษ์ส่ายหัวไปมามันเป็นราชาของอาชานี้แล้วไปมาอิสระแล้วจะไปกับฉินหลั่งได้ไงกัน ไม่อยากไปงั้นแกก็อยู่ที่นี่ไปแล้วกันจำไว้นะถ้ามีคนออกมาจากประตูนั่นถ้าต่อสู้ได้ก็ทำให้มันกลับไปถ้าต่อสู้ไม่ไหวรอให้ฉันมาจัดการพวกมันเอง ฉินหลั่งเคาะสมองของมันแล้วพูด ชู่ชู่ นกยักษ์ประหลาดพยักหน้าร้องส่งเสียงออกมาแล้วกระพือปีกกระโดดบินไปอย่างมีความสุข ฉินหลั่งยิ้มแย่ๆส่ายหัวพานางฟ้าไทยิงและเสี่ยวชิงออกจากป่าช้ามรณะไป จุลภาคจุลภาค ขณะเดียวกันการกลับมาของเย่จืออยู่ทำให้วงการต่อสู้สั่นสะเทือนทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่รู้ว่ามีนักต่อสู้มากมายเท่าไหร่ที่คุยกันเรื่องนี้ ปีนั้นหลี่สวนคงออกจากทะเลสาบเทพปี้โลมาได้เป็นคนแรกสิบปีให้หลังเย่จืออยู่ก็ได้ออกมาจากทะเลสาบเทพปี้โลไม่รู้ว่าฝีมือของทั้งสองถ้าเทียบกันใครจะชนะ แล้วยังมีฉินหนานจงที่ตอนนี้เริ่มแข็งแรงขึ้นมาข้านักพรตอีซินมีชื่อเสียงดังไปทั่วไม่มีใครไม่รู้จักทั้งสามคนนี้ใครจะเป็นที่หนึ่งของโลกฝ่ายบุญอันดับหนึ่งฝ่ายบูอันดับสองความสามารถของทั้งสามประหลาดเป็นอย่างมากเมื่อรู้ว่าเย่จืออยู่ไปรอฉินหนานจงที่ป่าช้ามรณะทั้งโลกก็ระส่ำระสาย ผู้แข็งแกร่งจำนวนไม่ถ้วนบุกป่าฝ่าดงไปทั่วสารทิศ ขณะนี้ได้รวบรวมผู้แข็งแกร่งจำนวนมากมายอ่อนสุดก็คือผู้แข็งแกร่งระดับปรมาจารย์เพราะฝีมือยังไม่ถึงปรมาจารย์ไม่สามารถอยู่รอบๆได้ ระดับเทพปรากฏมาหลายคนนอกจากหลี่สวนคงแม้แต่ผู้แข็งแกร่งระดับเทพฝั่งตะวันตกหลายคนก็มาถึงแล้ว นอกจากรอบนอกทะเลทรายแล้วยังมีเรือบินที่ลอยอยู่อย่างประหลาดอีกด้วย เรือบินลำนี้ในจักรวาลถือว่าเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีมีหลายเทคโนโลยีใช้เรือบินในการไปดาวต่างๆได้ นักบินที่ขับเรือบินนั้นตัวเตี้ยหัวล้านตาเล็กๆหนึ่งคู่สวมชุดอวกาศยืนอยู่ที่นั่น ข้างๆเขาเป็นวัยรุ่นใส่ชุดสูทสูงยาวผอมบรอนทอง วัยรุ่นคนนี้เป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพที่มีชื่อเสียงโอลิน แม้โอลินนี้จะวัยรุ่นแต่เวลาที่เขาฝึกฝนการต่อสู้นั้นไม่น้อยเลยเพราะเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตอนอยู่ในท้องแม่ได้สืบทอดการต่อสู้มาแล้วดังนั้นเขามีวิชาต่อสู้ที่เก่งกาจขนาดไหนไม่มีใครรู้ ได้ยินมาว่าชีวิตของเขานั้นอมตะฆ่าไม่ตาย จอคอแกคิดว่าฉินหนานจงจะออกมาไหมโอลินมองคนหัวล้านข้างๆแล้วถามไม่รู้สิที่นี่ของจีนเป็นที่ต้องห้ามพวกเราขับเรือบินเข้าไปไม่แน่ว่าจะปลอดภัยพวกเราทำได้เพียงรออยู่ตรงนี้รอให้มันออกมาจากนั้นค่อยไปฆ่ามันจอคอพูดเสียงสงบโอลินมองที่จอบังคับแล้วกล่าวไฟทุกจุดนี้เป็นตัวแทนของปรมาจารย์ถ้าพวกเราสามารถยิงตรงนี้ได้นะจูจู เรามีกระสุนเลเซอร์เพียงสามนัดทุกๆนัดเปรียบเสมือนการโจมตีของนักพรตสมดุลใช้มันกับคนนี้ไม่คุ้มค่า แล้วปืนเลเซอร์นี้มีแค่ดาวหลักของพวกเราเท่านั้นที่มีจากดาวหลักมาที่นี่ใช้เวลาสี่สิบล้านปีแสงแค่ส่งมาก็ใช้เวลาเป็นหมื่นปีแสงแล้วยิงปืนเลเซอร์นี่เสร็จก็ต้องรออย่างน้อยหลายพันปีถึงจะมีแกจะเอาอะไรมาปลุกพวกปีศาจพวกนั้นจอคอมองโอลินอย่างไม่พอใจไม่เห็นเขาพูดใดๆ นี่เป็นการสื่อสารผ่านจิตเหมือนกับพลังจิตของฉินหลังโอลินได้ยินคำพูดของจอคอก็หัวเราะฉันก็แค่เห็นเนื้อชิ้นใหญ่ถ้าไม่ทำอะไรก็รู้สึกคันๆช่างเถอะไม่สนใจพวกมดพวกนี้ล่ะ แกรีบบรรลุธรรมขั้นสูงแล้วฉันจะได้ยินไปสองนัด จอคอดูโอลินอย่างไม่พอใจโอลินหน้าบึ้งบึงปากกล่าวถ้าฉันบรรลุธรรมขั้นสูงแล้วยังต้องใช้ปืนเลเซอร์อีกหรอฉันจัดการพวกมันเองไม่ดีกว่าหรอ พอละตั้งหน้าตั้งตารอไปดูว่าฝีมือของฉินหนานจงนั่นเป็นไง ถ้าเป็นอย่างที่แกพูดแล้วก็ฆ่าเทพเหมือนฆ่าไก่งั้นไม่แน่ก็ต้องใช้ปืนเลเซอร์ ต้องรู้ไว้นะบุคคลระดับนี้มีไม่เยอะบนโลก จอคอเคร่งเครียดขึ้นมา รีบดูเร็วมีการสั่นสะเทือน โอลินชี้ไปที่มุมของหน้าจอบังคับ อืม จอครีบเลื่อนหน้าจอแล้วซูมเข้าไปที่มุมนั้น ขอบเขตเรดาร์ของเรือบินของเราอยู่รอบๆป่าช้ามรณะ เพราะในป่าช้ามรณะมีรูปเชิงวิทยายุทธของแดนสมดุลอยู่ ทำให้ปิดสัญญาณของเรือบินไปมีเพียงอยู่รอบนอกจึงจะสามารถดูได้ หนึ่งคนสองคนสามคน ทำไมถึงมีสามคนได้ ระดับเทพสองคนปรมาจารย์หนึ่งคน จอคอมองไปยังจุดสีทองสองจุดบนหน้าจอและจุดสีขาวแล้วกล่าว จุดสีทองที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นฉินหนานจง ฉันลงไปดูก่อนละกัน โอลินกล่าวอย่างหน้าบึ้ง แกระวังหน่อยก็แล้วกันฝีมือของฉินหนานจงน่าจะเก่งกว่าแก ห่างจากนักบุญไม่มากแล้วดูดูแล้วครั้งนี้เอาปืนเลเซอร์มาด้วยนั้นถูกต้องแล้ว จอคอพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด โอเคพวกแกควบคุมไปถ้าไม่ได้จริงๆก็อย่าไปคิดมากเรื่องปืนเลเซอร์ ไอ้นั่นมันหายไปตั้งหลายพันปีแล้ว ไม่รู้ว่าไปหลบจำศีลอยู่ที่ไหน เก็บปืนเลเซอร์นี้ไว้ก็ไม่เป็นผล ยิงเข้าไปเลยก็จบ โอลินกล่าวอย่างไม่พอใจหันหลังแล้วควบคุมเรือบินไปข้างนอก ขณะนี้ด้านล่างของเรือบินเย่จืออยู่และหลี่สวนคงและคนอื่นพบว่าไม่ชอบมาพากล อีกด้านของป่าช้ามรณะหลังจากที่มีเสียงตูมแล้วนั้นฉินหลางและสาวสวยเดินออกมาพร้อมกันเหมือนเป็นคู่กันทำให้คนอิจฉาคนที่เดินตามหลังทั้งสองมาเป็นผู้หญิงที่ยอน่ารัก ผู้แข็งแกร่งระดับเทพอีกแล้วกลิ่นอายนี้มันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินหลี่สวนคงสังเกตการนางฟ้าถ้ายิงก่อนตอนที่เขาเห็นฉินหลังก็ส่งเสียงตกใจไอ้นี่ฝีมือมันพัฒนาอีกแล้วพอเข้าไปในป่าช้ามรณะก็ดูฝีมือมันไม่ออกแล้ว เจียนชิวหลิงหน้าตาเยือกเย็นจากนั้นก็ยิ้มแย่ๆก่อนหน้านี้พอจะเทียบกับอีกฝั่งได้แต่ตอนนี้เทียบกันแล้วการพัฒนาของฉินหลังเร็วเกินกว่าที่เขาจะคาดคิดไว้ ฉินหลังก็ไม่คาดคิดว่ามาถึงด้านนอกของป่าช้ามรณะแล้วจะมีผู้แข็งแกร่งระดับเทพมากมายขนาดนี้รอเขาอยู่เขารู้สึกได้ว่ามีผู้แข็งแกร่งระดับเทพ เจ็ดแปด คนกำลังส่งพลังจิตมาที่เขาแน่นอนว่าเพื่อสังเกตการ มีสองพลังจิตในนั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีอันหนึ่งมาจากหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงหนึ่งในสองคนนี้อีกอันคือมาจากบนท้องฟ้า ฉินหลังเงยหน้าดูมองผ่านก้อนเมฆไปพลังจิตพุ่งไปด้านบนชนเข้ากับพลังจิตของโอลินที่เพิ่งส่องมาเมื่อกี้ เฮ้อโอลินส่งเสียงออกมาลอยห่างออกไปกี่เมตรดูออกกว่าโมโห ฉินหลังมองผ่านก้อนเมฆไปอีกครั้งเขารับรู้ได้ที่เมฆนั้นเหมือนกับมีอะไรสอดส่องเขาอยู่แต่เป็นตะคุ่มตะคุ่มเขาพยายามหาก็ไม่เจอ ที่เมฆเรือบินได้เปิดระบบซ่อนตัวแล้วจอคอหน้าถอดสี พลังจิตของฉินหนานจงรับรู้ได้ถึงซูเปอร์เรือบินของเขาเมื่อกี้นี้จอครับรู้ได้ชัดเจนถึงพลังจิตของฉินหลังกำลังส่องอยู่รอบๆเรือบินนี้สุดท้ายก็หยุดไว้บนเรือบินหลายวินาทีเหมือนกำลังสงสัยแล้วค่อยเก็บพลังจิตไป ไอ้นี่มันเก่งกาจเหมือนกันนะจอคอใช้จอภาพของเรือบินสังเกตการฉินหลังพบว่าฉินหลังกำลังยิ้มอย่างมีเลศใน ไอ้นี่มันจะทำอะไรในขณะที่จอคอกำลังสงสัยอยู่นั้นภายในเรือบินได้เกิดเสียงเตือนดังสนั่นขึ้น เกิดอะไรขึ้นเรือบินที่ทำจากวัสดุชั้นยอดแบบนี้จะมีระบบเตือนตัวมันเองเหมือนผู้แข็งแกร่งระดับเทพก็มีปราณ ในเมื่อเรือบินมีเสียงเตือนดังนั่นหมายถึงว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้น จอคอตกใจจนรีบกดปุ่มไปหลายปุ่มเปิดระบบตรวจจับเรือบินได้เปิดระบบตรวจจับแล้ว เปิดระบบป้องกันเรือบินได้เปิดระบบทำการแล้วเปิดระบบโจมตีกำลังเตรียมการเตรียมการเสร็จเรียบร้อยเตรียมยิงจุลภาคจุลภาคเรือบินพร้อมรับคำสั่งกรุณาสั่งการในซูเปอร์เรือบินระบบต่างๆถูกเปิดขึ้นระบบคำสั่งเตรียมพร้อมรอคำสั่งของจอคอ รอดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นจอคอครุ่นคิดซูเปอร์เรือบินได้แสดงที่มาของอันตรายผ่านหน้าจอ นั่นคือส่วนบนสุดของเรือบินมีเมฆรุ้งขนาดใหญ่ห้อมล้อมอยู่บนซูเปอร์เรือบินในเมฆสีรุ้งนั้นมีแสงหลากสีกระพริบหมุนทวนเข็มนาฬิกาในแสงเจ็ดสีมีการกระพริบระยิบระยับ อะไรกันฟ้าผ่าทันฟ้าผ่าทันของผู้แข็งแกร่งระดับเทพจอคอรู้สึกแปลกๆใครที่มันเลื่อนขั้นอะไรในตอนนี้ไม่เพียงแค่จอคอที่แปลกใจแม้แต่โอลินก็รู้สึกไม่ชอบมาพากลบนหัวของเขาจู่ๆก็มีเมฆรุ้งมาและเมฆรุ้งนั้นก็ใหญ่มากด้วยห้อมล้อมไว้อย่างไพศาลจนไม่เห็นทางข้างหน้า ตอนนั้นที่โอลินทันพิโรธก็ไม่เห็นเมฆขนาดนี้เหมือนจะห้อมล้อมป่าช้ามรณะไว้อย่างไรอย่างนั้น ที่ตะลึงพร้อมกับโอลินนั้นยังมีหลี่สวนคงเจียนชิวหลิงเย่จืออยู่และคนอื่นๆพวกเขาก็ไม่คิดว่าฉินหลังเพิ่งจะออกมาด้านหลังก็มีเมฆทันใหญ่ขนาดนี้มาเดิมทีเย่จืออยู่จะไปล้างแค้นฉินหลังแต่เมื่อเห็นกลุ่มเมฆทันนี้ก็เปลี่ยนใจเลือกที่จะออกห่างไปก่อน ในขณะนี้ใครผ่าเมฆทันนั่นไปเท่ากับต้องรับฟ้าทันใครจะหาเรื่องให้ตัวเองตอนนี้ในใจของทุกคนมีความสงสัยเหมือนเหมือนกันนั่นก็คือเมฆทันนี้คงไม่ใช่ฉินหลังทำไว้หรอกนะหรือเขายังไม่เป็นเทพแม่งยังไม่เป็นเทพแต่ชั่วร้ายได้ขนาดนี้นี่ถ้าแกผ่านฟ้าผ่าทันไปได้แกจะไม่ครองสวรรค์เลยหรอ นางฟ้าไทยิงและเสี่ยวชิงที่อยู่ใต้เมฆล้วนตัวสั่น นางฟ้าไทยิงมองฉินหลังอย่าแปลกใจในใจมีความสงสัยแบบเดียวกันคนนี้มันเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนักพรตจินตานแล้วหรือเปล่า เขายังไม่ฟ้าผ่าทันเชษตลกไปป้าโลกบำเพ็ญเซียนยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานทั้งสามถูกขั้นปฐมภูมิขั้นสูงฆ่าตายไปสองมีชีวิตเหลือเพียงหนึ่งโลกนี่มันบ้าไปแล้วตูมเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าห้อมล้อมไว้กว่าพันฟุตแทบจะบดบังพระอาทิตย์ไปหมดแล้วเสียงดังสนั่นเอื้อไปทั้งหูแม้แต่เจ้าคอและโอลินที่นั่งอยู่บนเรือบนก็หูอื้อไปหลายนาทีด้านในเรือบีนะมีเสียงเตือนดังตลอดไม่หยุดเมฆทันในครั้งนี้สำหรับระบบป้องกันของเรือบินคาดเดาไม่ได้จริงๆว่าจะทำลายได้มากขนาดไหน ฉินหลังนั่นเป็นคนจริงๆหรอเจ้าอคอหัวล้านไม่ค่อยเชื่อสายตาของตัวเองหน้าตาที่หล่อเหลาเริ่มดูแย่ลง สามารถใช้พลังตัวเองทำให้เกิดเมฆที่น่ากลัวได้ขนาดนี้ต่อให้เป็นเขาก็ยากที่จะทำได้แต่ฉินหลังฝีมือแค่แดนนักพรตจินตานก็สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้แล้วตอนที่เขากังวลแต่อีกใจก็นับถือ เย่จืออยู่ไม่พูดใดๆมองสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ห่างๆหลับตาลงสีหน้าเคร่งเครียดอย่างมากหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงก็เคร่งเครียดไม่แพ้กันการพัฒนาของฉินหลังทำให้พวกเขาหวาดกลัว พวกเราจะยิงเลยไหมโอลินเสนอแนะแสดงท่าทีหวาดกลัวออกมาไม่สนใจว่าหลังจากยิงปืนออกไปแล้วจะเกิดอะไรตามมา เจ้าอคอหัวล้านยื่นมือไปไม่ได้เพียงแค่ระยะของเมฆนั่นก็ดูออกว่ามันไม่ธรรมดาถ้าพวกเรายิงไปแม้จะทำให้ฉินหลังบาดเจ็บแต่การทำลายของเมฆทันสามารถทำลายล้างพวกเราได้เลยนะ งั้นพวกเราควรทำไงต้องดูฉินหลังมันลงทันสำเร็จโดยไม่ทำอะไรเลยงั้นหรอ ไม่เจ้าอคอแสดงท่าทีต่อให้เป็นเมฆทันธรรมดาก็สามารถทำให้ผู้บำเพ็ญพรตแดนนพรตจินตานคนหนึ่งตายได้นะตอนนี้ฉินหลังกำลังอยู่ในสภาพแย่พวกเราไม่จำเป็นต้องลงมือเพียงแค่ดูอยู่ห่างๆการโจมตีของเมฆทันก็เพียงพอให้มันปวดหัวได้แล้ว แต่ถ้าฉินหลังมันฟ้าผ่าทันสำเร็จละถึงตอนนั้นมันเลื่อนขั้นอีกฉันแกคง โอลินเป็นกังวลพรสวรรค์และความสามารถของฉินหลังเขารู้ดีมาตั้งนานแล้วหลายเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ฉินหลังทำให้มันเป็นไปได้ครั้งนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขารู้สึกว่าฉินหลังจะฟ้าผ่าทันสำเร็จเป็นไปไม่ได้จออคอมั่นใจทันใดฉันอายุมากขนาดนี้อัจฉริยะหรือปีศาจแบบไหนที่ไม่เคยเจอบ้าง ก้อนเมฆทันที่น่ากลัวนี่ต่อให้เป็นคนสมดุลก็ต้องเป็นผิวผงไปแค่แดนนักพรตจินตานอย่างฉินหลังจะผ่านฟ้าผ่าทันนี้ไปได้ไม่มีทางผิดหลักลัทธิเต๋า โอเคโอลินไม่พูดต่อจออคอเห็นมาเยอะมีประสบการณ์ด้านการต่อสู้มากมายไม่มีทางบ้าบิ่นคิดอะไรแบบนี้นอกเสียจากจะมั่นใจอย่างมากเท่านั้น แดนนักพรตจินตานทำให้เกิดฟ้าผ่าทัน ผู้บำเพ็ญพรตที่พ่ายแพ้มีจำนวนไม่น้อย ความน่ากลัวของฟ้าผ่าทันสันนิษฐานว่าผู้บำเพ็ญพรตที่ฟ้าผ่าทันล้วนมีความกลัวในใจ ถ้าไม่ระวังการฝึกฝนที่ทำมาครึ่งค่อนชีวิตจะสลายหายไป แม้แต่วิญญาณก็จะถูกฟ้าผ่าเช่นกัน มีผู้บำเพ็ญพรตของแดนนักพรตจินตานจำนวนมาก ยอมที่จะเป็นแดนนักพรตจินตานตลอดชีวิต แต่ไม่เลือกฟ้าผ่าทันเพราะฟ้าผ่าทันค่อนข้างน่ากลัว และฟ้าผ่าทันที่ฉินหลังทำมานี้แข็งแกร่งกว่าฟ้าผ่าทันทั่วไปไม่รู้กี่เท่า ตามหลักการทั่วไปแล้วฉินหลังไม่มีทางผ่านฟ้าผ่าทันนี้ไปได้แน่นอน การสันนิษฐานของโอลินมีเหตุและผล เพียงแค่บนโลกนี้มีที่นอกเหนืออีกฉินหลังเป็นหนึ่งในนอกเหนือจากนั้น เมฆทันน้อยใหญ่กลายเป็นวังวนที่มหึมา สร้างลมขึ้นมาทันใดอันตรายขึ้นมาทันที ฉินหลังร่างผอมบางผมดำสลวยหล่อเหลารูปร่างเจิดจรัสดูมีออร่าเปรียบเสมือนเทพแข็งแกร่ง ต่อให้ต้องเผชิญหน้ากับฟ้าผ่าทันที่น่ากลัวขนาดนี้ เขาก็ไม่หวาดกลัวแต่ทว่ากลับเชื่อมั่นเพิ่มเป็นเท่าตัว บ้าคลั่งอย่างเห็นได้ชัดมา ฉินหลังตะโกนขึ้นไปบนฟ้าไหลทั้งคู่สั่นพลังจิตที่มหาศาลราวกับภูเขาไฟพุ่งขึ้นไปเกิดการสั่นสะเทือนยิงขึ้นไปมากเกินกว่าผู้บำเพ็ญพรตของแดนผู้แข็งแกร่งจินตานเสียอีกนางฟ้าไท่ยิงและเสี่ยวชิงล้วนหน้าถอดสี ทำ ทำไมเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ เดิมทีนางฟ้าไท่ยิงคิดว่าตอนที่ต่อสู้กันนั้นฉินหลังได้ใช้พลังทั้งหมดที่ตัวเองมีแล้ว ไม่คิดมาก่อนว่าฉินหลังจะทำให้เธอตกใจได้อีกครั้ง เชษดีนะที่ฉันไม่ได้ทะเลาะกับเขาไม่งั้นตายอย่างเขียดแน่ๆเสี่ยวชิงพูดอย่างโชคดีขึ้นมาท่าทางน่ารักสุดๆทุกสายตาจับตาไปมองที่ฟ้าผ่าทัน ทันใดนั้นศูนย์กลางของวังวนมีเสียงระเบิดดังออกมาแสบแก้วหู สายฟ้าฟาด ฟ้าผ่าครั้งแรกได้ผ่าลงมาจากเวหาแล้ว ราวกับใบมีดกรีดผ่านท้องฟ้าผ่าไปที่ฉินหลังโดยตรง ฟ้าผ่าทันอันน่ากลัว มันต้องตายแน่นอน โอลินเนตาลูกวาวยินดีอย่างยิ่งฟ้าผ่าทันที่น่าหวาดเสียวขนาดนี้ อย่าว่าแต่ผู้บำเพ็ญพรตแดนผู้แข็งแกร่งจินตาน ต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญตนแดนสมดุลก็ต้องสิ้นชีพในเหตุการณ์ทันที ดี ฟ้าผ่าทันนี้สามารถผ่าภูเขาได้ทั้งลูก หลี่สวนคงอุทานออกมาเย่จืออยู่เอามือไขว้หลังในตาเต็มไปด้วยความตะลึงฟ้าผ่าทันระดับนี้เขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรก แท่งไม้หุ่นเทียนตาแกแล้ว ในขณะที่ฟ้าผ่าทันที่เส้นหนาผ่าลงไปที่ฉินหลัง ฉินหลังส่งเสียงขึ้นทันใดจับมือแท่งไม้หุ่นเทียนอยู่ในมือสองมือจับเข้าด้วยกันไม่เพียงไม่คิดจะหนีแต่ทว่ายังเข้าไปที่ฟ้าผ่าอีกด้วย มันบ้าไปแล้ว นางฟ้าถ้ายิงหน้าถอดสีส่งเสียงตกใจ ฮ่าฮ่ามันรนหาที่ตายชัดๆแบบนี้ก็ดีฉันจะได้ไม่ต้องลงมือความดีใจของโอลินมีมากขึ้นเหมือนกับนึกฉากที่ฉินหลังถูกฟ้าผ่าทันผ่าจนตัวแอร์ตกออกเป็นเสียงๆแล้ว หลี่สวนคงทั้งสามคนห่างออกไปไกลๆจ้องไปที่ฉินหลังอย่างงอกสั่นขวัญหาย เริ่มหายใจเร็วขึ้นพวกเขาอยากรู้มากว่าฉินหลังสามารถรับกับฟ้าผ่าทันครั้งนี้ได้หรือไม่ ฟ้าผ่าทันมีหลายครั้งครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจะรุนแรงที่สุด ถ้าฉินหลังสามารถรับฟ้าผ่าทันครั้งแรกได้ นั่นหมายถึงเขาอาจจะเลื่อนขั้นได้ ฟ้าผ่าที่สะเทือนฟ้าดินทำลายเกล็ดน้ำแข็งทำลายพินาศย่อยยับ ผ่าลงมา ฉินหลังรู้ว่าตัวเองยอมแพ้ไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องรับฟ้าผ่าทันนี้ให้ได้ เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีปล่อยท่าไม้ตายความเร็วของสายฟ้าช้าลงแต่ก็ยังไม่หยุดผ่าลงมา ในสายตาของทุกคนหยุดลงที่ระยะห่างจากฉินหลังสามฟุต หน้าผากของฉินหลังเต็มไปด้วยเหงื่อ ครั้งนี้ตื่นเต้นเกินกว่าจะบรรยายได้ มัน มันรับฟ้าผ่าทันครั้งนี้ได้ โอลินหน้าซีดเจ้าเขาก็จะลึงนี่หมายความว่าฉินหลังสามารถใช้พลังตัวเองรับกับมันได้ ถ้าฉินหลังทำสำเร็จพวกเขาก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉินหลังอีกต่อไป ถ้าจะฆ่าฉินหลังเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน หลี่สวนคงเจียนชิวหลิงและเย่จืออยู่ทั้งสามแข็งทื่อไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีความสามารถที่ฉินหลั่งแสดงออกมานั้นเกินกว่าที่พวกเขาจินตนาการเอาไว้ ไม่ได้จะให้ฉินหลั่งเลื่อนขั้นไม่ได้โอลินสูดลมหายใจเข้าลึกๆกำหมัดแน่นแล้วสั่งจอคอเตรียมยิงปืนเลเซอร์ ยอมเจ็บทั้งสองฝ่ายไม่ยอมให้ฉินหลั่งมันผ่าฟ้าผ่าทันไปได้แน่นอน ก็ได้จอคลี่เตรียมปืนเลเซอร์รับฟ้าผ่าทันครั้งต่อไปสำหรับฉินหลั่งแล้วถือเกิดความเสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวตอนนี้พวกเราทั้งสามร่วมมือกันต้องฆ่าฉินหลั่งได้แน่ เย่จืออยู่ขมวดคิ้วตอนนี้เป็นโอกาสของพวกเขาพอดี คุณเย่ทำไปทำไมดูออกชัดเจนว่าเจียนชิวหลิงไม่อยากซวยซ้ำซวยซ้อนในตอนนี้ทุกคนก็ล้วนเป็นคนจีนรอบๆยังมีผู้แข็งแกร่งต่างชาติมากมายจ้องอยู่ด้วย งมงายเย่จืออยู่หน้าเสียมองไปที่หลี่สวนคงแล้วกล่าวพี่หลี่คิดว่าไง แกกับปรมาจารย์ฉินเป็นคนจีนจะให้ศัตรูมันดีใจทำไม หลี่สวนคงถามในเมื่อทั้งสองไม่ยอมร่วมมือกับฉันงั้นก็โทษที่ฉันไปหาคนอื่นก็แล้วกัน เย่จืออยู่เพิ่งพูดจบทันใดนั้นก็มีชายชุดขาวปรากฏตัวขึ้นยกมือให้กับหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงด้วยรอยยิ้มท่านทั้งสองสบายดีไหมหลี่สวนคงหน้าถอดสีหลินเย่เทียนปีนั้นหลินเย่เทียนเป็นบุคคลยอดเยี่ยมของประเทศจีนตั้งแต่หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่เมื่อสามสิบปีที่แล้วเขาก็หายไปจากโลกมนุษย์หลินเย่เทียนคือบุคคลลี้ลับในรอบสามสิบปีมานี้นิสัยขวางโลกมากเป็นบุคคลที่ฝีมืออย่าเกินกว่าจะคาดเดาได้ไม่คิดว่าวันนี้จะปรากฏตัวที่นี่ เย่จืออยู่เก่งจริงๆแม้แต่หลินเย่เทียนก็ยังหาจนเจอ หลี่เจียนทั้งสองคนทำให้ฉินหลังเหงื่อตกได้จริงๆดูดูแล้ววันนี้ฉินหลังรอดยากแล้วล่ะแต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือพลังจิตของฉินหลังแข็งแกร่งมากทุกๆการกระทำของโอลินและเย่จืออยู่อยู่ในการสังเกตการของเขาพวกเขาทำอะไรก็หลบเขาไปไม่ได้ เฮ้อเหอะมาถึงพอดีจัดการพร้อมกันเลยก็แล้วกันลดปัญหาไปได้เยอะฉินหลังเงยหน้ามองเมฆทันด้านบนเมฆทันนี้เป็นการรวมกันของฟ้าร้องแท่งไม้หุ่นเทียนปล่อยเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งเป็นพลังงานไฟฟ้าให้พวกแกได้ลิ้มลองฟ้าผ่าทันหน่อยแล้วกัน เห็นหลินเย่เทียนปรากฏตัวหลี่สวนคงก็หน้าถอดสีจะลงมือพร้อมกับเจียนชิวหลิง ท่านทั้งสองพวกคุณไม่ต้องลงมือผมจัดการเองฉินหลังดูแคลนหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงชะงักแม้จะไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ไม่ทำอะไร เมฆรุ้งปล่อยพลังงานไฟฟ้าออกมาตลอดพร้อมที่จะผ่าไปที่ฉินหลัง เย่จืออยู่ก็เตรียมพร้อมลงมือเมื่อไหร่ที่ฉินหลังเริ่มหมดแรงก็จะฆ่าเขาซะ และแล้วฟ้าผ่าทันอีกสายก็ผ่าลงมาจากฟ้าฉินหลังถือแท่งไม้หุ่นเทียนแนวนอนบนฟ้ามัวหมองไปหมดนี่เป็นพลังข้างเคียงของแท่งไม้หุ่นเทียนออร่าปิดกั้นนภา ฟ้าผ่าทันปะทะกับออร่าปิดกั้นนภามีพลังจิตของฉินหลังคอยเอื้อออร่าปิดกั้นนภาไม่พังทลายฟ้าผ่าทันถูกออร่าปิดกั้นนภาชนเข้าจนสลายหายไป เย่จืออยู่และหลินเย่เทียนเห็นเหตุการณ์นี้ก็ตะลึงฉินหลังมันทำอะไรใช้แท่งไม้นั้นต้านทานฟ้าผ่าทัน พลังจิตของฉินหลังส่องไปที่ออร่าปิดกั้นนภาแล้วยิ้มออกมาใช้สิ่งนี้ในการดึงดูดฟ้าผ่าทันวิธีนี้ใช้ได้ ฉินหลังมองไปยังเย่จืออยู่และหลินเย่เทียนที่อยู่ไกลๆแท่งไม้หุ่นเทียนขยับแล้วออร่าปิดกั้นนภายิงตรงไปที่ทั้งสอง หลินเย่เทียนก้าวไปทำลายออร่าปิดกั้นนภาที่กำลังมาฉินหลังอย่าโอหังให้มันมากนักนี่คือฟ้าผ่าทันแล้วแกยังกล้ามาจู่โจมพวกเราอีกไม่กลัวตายหรือไง ฉินหลังดูแคลนอย่างพวกแกเนี่ยนะจะฆ่าฉันยังห่างกันเยอะสายฟ้าสายหนึ่งฟาดลงมาหลินเย่เทียนเห็นฟ้าผ่าทันฟาดลงมาจากบนท้องฟ้าก็ยิ้มอย่างร้ายกาจ หลินเย่เทียนตะโกนเสียงดังจือยู่ไม่ลงมือตอนนี้แล้วจะทำตอนไหน หลินเย่เทียนและเย่จืออยู่ทั้งสองรีบเข้าไปใกล้ๆฉินหลังฉินหลังกำลังมองฟ้าผ่าทันนั้นแท่งไม้หุ่นเทียนพาออร่าปิดกั้นนภาไปที่หลินเย่เทียน ซา ฟ้าผ่าทันถูกแท่งไม้หุ่นเทียนดูดมายังร่างกายของหลินเย่เทียน หลินเย่เทียนรับรู้ได้ถึงพลังของฟ้าผ่าทัน หน้าถอดสีคิดจะถอยก็ไม่ทันแล้ว ฟ้าผ่าทันเข้าไปในร่างกายของหลินเย่เทียน เข้าไปยังแดนนักพรตจินตาน หลินเย่เทียนไหลเวียนพลังจิตพลังจิตที่ทรงพลานุภาพกับฟ้าผ่าทันที่บ้าคลั่งชนกัน ทำให้กระอักเลือดออกมา เย่จืออยู่เห็นท่าทีของหลินเย่เทียนก็ไม่กล้าเข้าไปทำอะไรฉินหลั่ง พี่หลินเป็นอะไร เย่จืออยู่กำลังมองไปที่หลินเย่เทียนที่กระอักเลือดออกมา ไม้นั้นดึงฟ้าผ่าทันเข้ามาในตัวของฉัน หลินเย่เทียนมองฉินหลั่งอย่างไม่คาดคิด เจียนชิวหลิงที่อยู่ไกลๆได้ยินคำพูดนี้ก็มองไปที่โอราปิดกั้นนภาฉลาดมาก สหายทุกท่านฉันคือเจ้าคอฉันคิดว่าทุกคนก็ไม่อยากให้ฉินหลั่งผ่านฟ้าผ่าทันนี้ไปได้ เรือบินของพวกเราสามารถยิงจู่โจมได้ การโจมตีเทียบได้กับระดับสมดุล พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณ พวกเราอยากทำให้ฉินหนานจงตาย จ้อคอตะโกนต่อหน้าผู้คนหลายคนในเรือบิน ปากกระบอกปืนเริ่มสว่างขึ้นหลินเย่เทียนและเย่จืออยู่สบตากัน พยักหน้าส่งสัญญาณ ฉินหลังมองไปยังเรือบินที่อยู่ไกลๆขมวดคิ้วโจมตีด้วยระดับสมดุลเกรงว่าเขาในตอนนี้จะต้านทานไม่ไหว ยิ่งไปกว่านั้นบนหัวของเขายังมีฟ้าผ่าทันอีกไกลๆยังมีหลินเย่เทียนและเย่จืออยู่ทั้งสองอีก โอลินและจอคอกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ รอฟ้าผ่าทัน ฟ้าผ่าทันผ่าลงมานี่เป็นครั้งที่เก้าของฟ้าผ่าทันแล้ว พลังมากจนน่าตกใจแต่โอลินไม่รอคำสั่งของจอคอก็ยิงออกไปแล้ว ไปตายซะฉินหนานจง โอลินมีเพียงความคิดนี้ความคิดเดียว ถ้าวันนี้ฉินหลังยังมีชีวิตต่อไปได้ งั้นโอลินก็ต้องรอความตายอย่างเดียว ฉินหลังที่เป็นเทพไม่สำเร็จทำให้เขารู้สึกแพ้ไม่ได้ ฉินหลังที่เป็นเทพแล้วทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดใดๆ ซี่โครงของฉินหลังแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง เป็นสายลมสีฟ้า อีกจุดคือสายลมสีเหลืองต้นไม้ใหญ่ ดินสมบูรณ์ ทันใดนั้นใต้เท้าของฉินหลังมีภูเขาเกิดขึ้นมาลูกหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังของฉินหลังปกคลุมหัวคุ้มกันเมฆรุ้งเอาไว้ ลมสีฟ้าของฉินหลังลอยอยู่บนต้นไม้ ในขณะเดียวกันนี้เองฟ้าผ่าทันผ่าลงมา โจมตี ตูม ฟ้าผ่าทันผ่าไปที่ต้นไม้ใหญ่ฉินหลังทำให้เหนือต้นไม้ใหญ่ปกคลุมด้วยเกล็ดน้ำแข็ง ฟ้าผ่าทันผ่าลงมาตามต้นของต้นไม้แล้วลงไป เกล็ดน้ำแข็งที่ครอบคลุมไว้ละลายกลายเป็นผง สุดท้ายก็จมลงไปกับพื้นดิน แต่เมื่อเทียบกับปืนเลเซอร์ที่พลังเหมือนเซียนสมดุลก็ได้ถูกดูดซึมไปกับพื้น ภูเขามหึมาถูกผ่าลงมาเดิมที่ยอดเขาที่สูงถูกผ่าจนเรียบ พื้นดินที่ถูกผ่าเกรงว่าจะต้องพังทั้งหมด ตอนนั้นฉินหลังเสียพลังในการทำไปไม่รู้เท่าไหร่ กว่าจะดูแลดินเหล่านั้นได้ขนาดนี้ แล้วมาถูกฟ้าผ่าทันทำลายพังพินาศ โชคดีที่ฉินหลังไม่ถูกฟ้าผ่าทัน และไม่ได้ใช้สติและพลังจิตมาทำโอราปิดกั้นนภาตอนที่ฟ้าผ่าลงมามิเช่นนั้นจะกลายเป็นผุยผงไปแล้ว ฉินหลังมองไปยังเรือบินไกลๆแล้วกล่าวอย่างสงบว่าพวกแกสมควรตาย แวบเดียวฉินหลังก็มาถึงด้านหน้าของเรือบิน แสงสีม่วงอยู่รอบๆมือข้างซ้ายมือข้างขวาเป็นกระบี่สีทอง กระบี่ของฉินหลังพุ่งไปที่เรือบิน เรือบินไม่สะทกสะท้านใดๆและขณะเดียวกันก็จะฆ่าหลินเย่เทียนและเย่จืออยู่อีกด้วย ฉินหนานจงแกอยากฆ่าฉันมากถึงขนาดนั้นเลยหรอ นี่เป็นระบบป้องกันอันตรายอย่าว่าแต่แกเลยแม้แต่แดนสมดุลก็ทำไม่ได้ผลขณะนี้แกฆ่าฉันไม่ได้ถึงคราที่แกต้องตายแล้ว โอลินหัวเราะในห้องควบคุมของเรือบิน ฉินหลังไม่โต้ตอบใดๆแล้วเอากระบี่ฟันไปที่หลินเย่เทียนและเย่จืออยู่ หลินเย่เทียนใช้ตัวบังกระบี่ของฉินหลังเอาไว้ แล้วเย่จืออยู่ได้ใช้วิชาปล่อยไปที่ฉินหลัง เย่จืออยู่เปลี่ยนแปลงจากอดีตไปอย่างมาก ฝึกฝนอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สามสิบ ปี เย่จืออยู่ได้เจอกับพลังของแดนสมดุลเข้าแล้ว แล้วพลังนี้เขาเอามาใช้ตอนฆ่าฉินหลัง ฉินหลังใช้ร่างกายที่ฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงบีบหลินเย่เทียนและเย่จืออยู่ แล้วตัวฉินหลังเองก็บาดเจ็บไปไม่น้อยเช่นกัน เมฆทันหายไปหลินเย่เทียนและเย่จืออยู่ทะมึงทึงโอลินเตรียมพร้อมเข้าชาร์จ ฉินหลั่งยิ้มออกมามาดูกันว่าวันนี้ใครตายใครรอด ผมสีดำพริ้วสวายไหลทั้งสองซี่โครงทั้งสองของและหน้าผากของฉินหลั่งเกิดการเปลี่ยนแปลง สรรพสิ่งสุขาวดีฉินหลั่งใช้พลังรอบๆฉินหลั่งระยะสิบเมตรกลายเป็นพลังจิตของฉินหลั่ง ตอนที่ฉินหลั่งฝึกฝนห้าวิชาทรงพลังได้ซ่อนวิชานี้ไว้ห้าวิชาทรงพลังรวมห้าธาตุเข้าไว้ด้วยกันแต่สรรพสิ่งสุขาวดีท่านี้ใช้พลังของห้าธาตุฉินหลั่งในขณะนี้ตัดสินใจสู้ตาย ฟ้าผ่าทันผ่าลงมาตอนที่ฟ้าผ่าทันผ่าลงมาบริเวณสิบเมตรโดยรอบของฉินหลั่งนั้นก็สลายหายไปใช่สลายหายไป หลินเย่เทียนและโอลินอ้าปากค้างพวกเขาไม่เคยเห็นคนที่ทำให้ฟ้าผ่าทันสลายไปมาก่อนแต่เมื่อเห็นฉินหลั่งแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกฉินหลั่งดูดไปแล้วโอลินเพิ่มความเร็วของการยิงปืนเลเซอร์หลินเย่เทียนก็ต่อสู้อยู่กับคนบนพื้นเย่จืออยู่หนีหายไปแล้ว ฉินหลั่งเดินไปหาหลินเย่เทียนทีละก้าวทีละก้าวหลินเย่เทียนปล่อยพลังออกไปและพลังได้หายไปเมื่อท่ารัศมีสิบเมตรรอบๆตัวฉินหลั่ง แวบเดียวหลินเย่เทียนได้พบว่าฉินหลั่งเดินมาอยู่ต่อหน้าเขาแล้วฉินหลั่งมองตาหลินเย่เทียนแกอยากฆ่าฉัน ไม่ฉินหลั่งพี่ฉินไอเย่จืออยู่ตุ๊ดนั่นมันล่อลวงฉัน ฉินหลั่งไม่สนใจเขาแต่อย่างใดแล้วยื่นมือไปบีบคอหลินเย่เทียน แกรู้ไหมการฝึกฝนเป็นเซียนคือการที่ไม่หยุดต่อสู้ฉันเคยชินกับมันแล้วละแต่ทำไมต้องรบกวนฉันตอนที่ฟ้าผ่าทันด้วยล่ะ ฉินหลั่งพูดข้างๆหูของหลินเย่เทียนข้างๆหูเบาๆจากนั้นมือของฉินหลั่งก็บีบแน่นขึ้นหลินเย่เทียนมองฉินหลั่งอย่างคาดไม่ถึง หลินเย่เทียนตายใครก็ไม่คาดคิดหลินเย่เทียนผู้ลี้ลับผู้แข็งแกร่งที่เคยเป็นระดับสองดาวแดนนักพรตจินตานผู้มีชื่อเสียงขณะนี้อยู่ในมือของฉินหลั่งเหมือนขยะก็มีปราณ โอลินกลืนน้ำลายหวาดกลัวฉินหลั่งในตอนนี้น่ากลัวอย่างนี้ฆ่าแดนนักพรตจินตานสองดาวได้อย่างง่ายดายในสายตาของโอลินเหมือนมันไม่น่าจะเป็นไปได้ เจ้าคอเรียกโอลินที่อยู่ในภวังค์แห่งความกลัวช่องยิงของเรือบินเริ่มสว่างขึ้นกำลังเตรียมนัดที่สอง ฉินหลั่งไม่สนใจช่องยิงที่กำลังสว่างขึ้นอย่างช้าๆฉินหลั่งในขณะนี้กำลังใช้ความแข็งแกร่งของแดนสุขาวดีเลื่อนขั้นฉินหลั่งตอนนี้แม้ยังเป็นแดนนักพรตจินตานเจ็ดดาวแต่พลังนั้นเทียบได้กับสมดุลชั้นที่สี่ ฟ้าผ่าทันครั้งที่สิบแปดฟ้าผ่าทันครั้งที่ยี่สิบเจ็ดฟ้าผ่าทันครั้งที่สามสิบหกฟ้าผ่าทันครั้งที่สี่สิบห้าฉินหลั่งใช้สรรพสิ่งสุขาวดีของตัวเองผ่าฟ้าผ่าทันสี่สิบกว่าครั้งไปได้และมีเพียงฉินหลั่งที่รู้ว่าเมื่อกี้ฆ่าหลินเย่เทียนนั่นก็ดีต่อมาดูดฟ้าผ่าทันก็ดีแล้วยังมีอันตรายหนึ่งในนั้นอีกเขารู้ดี สรรพสิ่งสุขาวดีความจริงแล้วเป็นการที่เอาสิ่งที่ไม่มีชีวิตรอบๆกายดูดเป็นพลังของห้าธาตุแล้วพลังของห้าธาตุไม่เพียงแรงกล้าโชคดีที่ฟ้าผ่าได้ไปหล่อหลอมห้าธาตุที่ดูดมาเมื่อกี้แล้วไม่งั้นพลังจิตแบบนี้อย่าว่าแต่ฉินหลั่งจะกล้ารับไหมเลยจะรับได้หรือไม่นี่แหละคือเป็นปัญหา โอลินมองไปยังปืนเพิ่มความเร็วในมือเข้าไปอีกแต่สำหรับฉินหลั่งในตอนนี้เขาเต็มไปด้วยความกลัว พระเจ้าฟ้าผ่าทันสี่สิบกว่าครั้งนี่มันยังเป็นฟ้าผ่าทันอยู่ไหมเนี่ยเขาโดนลงทันหรือกำลังอาบน้ำด้วยสายฟ้าฉินหลั่งกำลังมองปากช่องยิงที่มีแสงออกมาเอาแท่งไม้หุ่นเทียนออกมาโอราปิดกั้นนภา ฉินหลั่งภายใต้แดนสุขาวดีใช้โอราปิดกั้นนภาเข้าไปในความมืด ตูมยิงออกไปแล้วหรอไม่เป็นการลงทันของฉินหลั่งต่างหากฟ้าผ่าทันครั้งที่ห้าสิบสี่ได้ถึงเวลาสรรพสิ่งสุขาวดีของฉินหลั่งแล้วฉินหลั่งชูแท่งไม้หุ่นเทียนขึ้นฟ้าผ่าครั้งนี้ผ่าลงที่แท่งไม้หุ่นเทียน ฉินหลั่งใช้พลังจิตที่ดูดมาเมื่อกี้ไปกับการฟ้าผ่าทันในครั้งนี้การผ่าครั้งนี้เร็วมากไม่เหมือนที่ฉินหลั่งคิดไว้ถูกกลั่นไปทันที ฟ้าผ่าทันปะทะกับแท่งไม้หุ่นเทียน สายฟ้าทอดยาวไปที่แท่งไม้หุ่นเทียน เข้าไปในชั้นน้ำแข็งที่เย็นปิดตาย ชั้นน้ำแข็งค่อยๆแอตกออกแต่ฟ้าผ่าทันสำเร็จแล้วแสงสีฟ้าแน่เข้าไปในเรือบินโดยตรง ฉินหลั่ง แกนไปหายมบาลอย่างสงบเถอะ โอลินยิงปืนออกมาครั้งนี้เผชิญกับการจู่โจมระดับเซียนสมดุล ฉินหลั่งแสดงท่าทางสงบออกมา วิชาบูฟ้าดินท่าที่สิบสามเขย่ายักษ์ ฉินหลั่งรวบรวมพลังจิตที่มีเหลืออยู่ไม่มากไว้ที่มือ มือและกระสุนไม่ได้ระเบิดอย่างที่คิดไว้ ฉินหลั่งเอากระสุนไปไว้ในที่อีกที่หนึ่ง กีดขวางฟ้าผ่าทันที่เหลือเหล่านั้นไว้ ฉินหลั่งใกล้จะสำเร็จแล้วท่าเขย่ายักษ์ถือเป็นไม้ตายสุดท้ายของเขาแล้ว ฟ้าผ่าทันโจมตีไปที่เรือบินระบบป้องกันของเรือบินก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต้านทานฟ้าผ่าทันครั้งที่ห้าสิบหกจนร่วงลงมาจบสิ้นทุกสิ่ง สิ่งที่โดนโจมตีคือเรือบินทั้งลำ ขณะนี้เรือบินเปรียบเสมือนระเบิดลูกหนึ่ง ระเบิดระดับสมดุล โอลินดีดตัวหนีออกจากเรือบินแต่จ้อคอกับเสียชีวิตในเรือบินโอลินไม่เข้าใจว่าทำไมไอ้คนดื้อนี่ไม่หนีออกมาจากที่บ้านนั่น แรงสั่นสะเทือนกินอาณาบริเวณกว้างขวาง ฉินหลั่งก็ถือเป็นหนึ่งในนั้น แต่ในมือของฉินหลั่งยังมีอาวุธที่เทียบได้กับระดับเซียนสมดุล พูดได้ว่าถ้าตอนนี้ฉินหลั่งพลั้งมือก็ต้องไม่รอดจากความตายแน่นอน แต่ฉินหลั่งใช้ร่างกายจื่อย่าต้านทานกับแรงระเบิดของเรือบินและฟ้าผ่าทัน ฟ้าผ่าทันครั้งที่แปดสิบเอ็ด ฉินหลั่งกระอักเลือดออกมาขณะนี้อาวุธเทียบได้กับเซียนสมดุลในมือก็ได้ไปพร้อมกับฟ้าผ่าทันครั้งนี้แล้ว โอลินที่ยังไม่ตายอยู่ไกลๆเห็นฉินหลั่งกระอักเลือดก็ยิ้มออกมาไอ้นี่มันกำลังเข้าตาจนแล้ว โอลินใช้พลังโอลินตัดสินใจแล้วก่อนที่เมฆจะหายไปฉินหลั่งจะต้องตาย แดนนครจินตันเจ็ดเม็ดของฉินหลั่งแตกกระจาย พลังจิตอันแข็งแกร่งแผลงฤทธิ์ฟ้าผ่าทันได้หมดสิ้นไปแล้วฉินหลั่งในตอนนี้ต้องการเพียงผ่านขั้นสุดท้ายจะต้องผ่านกฎเกณฑ์เดิมให้ได้ก็จะจบ วิชาของโอลินได้เข้าไปในตัวของฉินหลั่ง ฉินหลั่งรู้ในทันทีกลับไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ฉินหลั่งพยายามรวบรวมพลังจิตแต่โอลินยังคงทำลายภายในของฉินหลั่ง อดทนการโจมตีของผู้แข็งแกร่งระดับเทพสำหรับฉินหลั่งแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ถ้าอดทนแบบนี้ต่อไปต่อให้เป็นฉินหลั่งที่ร่างกายจื่อย่าขั้นต้นก็ยากที่จะรับได้ ฉินหลั่งพูดไม่ออกสุดท้ายในพลังจิตของฉินหลั่งฉินหลั่งน้อยได้กำเนิดขึ้นฉินหลั่งนั่งแล้วยื่นมือออกไปกดพลังจิตในร่างกายไว้แล้วแววตาของฉินหลั่งประกายสีทองขึ้นโอลินแกตายแน่โอลินถอยหลังไปหลายก้าวด้วยท่าทีเยือกเย็นสายตาที่ปกติสำรวมกิริยาขณะนี้เต็มไปด้วยความตะลึง ดูดูแล้วฉินหลั่งมันเลื่อนขั้นสำเร็จแล้วโอลินชะงักแข็งไปทั้งตัวและแล้วฉินหลั่งก็เชื่อนอขั้นสำเร็จเป็นแดนนักพรตจินตานอย่างราบรื่น พลังของมนุษย์คนหนึ่งถ้าบนโลกนี้มีพลังแบบนี้อยู่จริงแล้วก็จะยิ่งใหญ่มากพูดอีกแบบคือหลังจากที่ไม่ว่าใครได้เข้าไปในพลังนั้นแล้วก็ออกมาไม่ได้ บนท้องฟ้าเริ่มคลุมเครือราวกับจักรวาลได้เริ่มใหม่พลังอุบัติขึ้นมาพลังอันมหาศาลเต็มไปทั่วพวกเขาล้วนรู้สึกว่ามันกลิ่นไอของพลังมาจากจุดตันเถียนนี่มัน ฉินหลั่งยื่นหมัดออกไปทันใดนั้นบนหมัดก็เกิดควันดำขึ้นปกคลุมทั่วฟ้าลมประหลาดได้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง โอลินรู้ว่าตอนนี้ฉินหลั่งกำลังรอบอมรวมจิตรวบไว้ในหมัดของเขาทำให้พลังการโจมตีเพิ่มขึ้นเท่าตัวเขาไม่มีทางให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนโอลินไม่ทันได้เตรียมตัวจู่ๆในตาของเขาก็เกิดภาพลวงตาขึ้นมากมายเงานั้นเดี๋ยวเข้ามาใกล้เดี๋ยวไกลออกไปทำให้รอบๆข้างมัวไปหมด โอลินรีบถอยหลังไปพลังการโจมตีของฉินหลั่งอยากที่จะคาดเดาได้สำหรับเขาแล้วหมัดเดียวอาจทำให้แย่ได้ ผู้บำเพ็ญพรตแดนนักพรตจินตานจะแพ้งั้นหรอไม่โอลินตะคอกออกมาทันใดเขาพุ่งไปข้างหน้าจะโจมตีฉินหลั่งแต่ฉินหลั่งปล่อยพลังที่โอลินไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้ ฉินหลั่งยิ้มอย่างมีเลศในประหลาดใจคนที่อยู่ตรงหน้าเขาสำหรับเขาแล้วไร้ประโยชน์แค้นเมื่อกี้เขาต้องชำระ